วันนี้นะครับเซอร์ไพรส์น้องนุกแล้วก็ถือโอกาสเซอร์ไพรส์น้องปายด้วยนะครับท่าต่างๆที่เกิดจากตรงนี้นะครับผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการครีเอทใดๆทั้งสิ้นนะครับให้น้องปายนะครับจัดให้น้องนุกหน่อยนะฮะเดี๋ยวมาตรงนี้ดีกว่าไฟสว่างสว่างนะครับไฟสว่างสว่างเนี่ยตรงลำโพงนี้ดีกว่าหรือตรงนี้เอาตรงนี้ดีกว่าครับไฟสว่างนะครับทางบ้านจะได้เห็นด้วยโอเคครับ ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับในการครีเอทท่าต่างๆในวันนี้นะครับวันนี้เป็นโจทย์ที่น้องปายคิดเองเลยนะครับเพื่อเซอร์ไพรส์นุครับนับ1ถึงห้า3 4 5โอเคครับได้แล้วนะฮะมาตรงกลางครับตรงกลางชักขายยังอย่าไปให้เขาคิดนะทีหลังอ่ะพี่ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยอ่ะ อคิดกันเองคิดเราเองนะครับตรงกลางถ่ายรูปแบบฮิสเตอร์ฮิสเตอร์ทำเหมือนกันไงฮิสเตอร์เหมือนกันหน้านิ่งนะหน้าิ่งนะโอเคครับคิดตรงนี้ให้สักสิบวินาทีนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบโอเคครับมาตรงนี้ครับทีนี้มันแปลว่าอะไรวะฮิตเตอร์นี่อะไรถ้าอะไรคราวนี้ผมโอ้โหทิ้งขี้ให้ผมอีกแล้วถ้าคิดเองผมกอดเลยนะเอ๊แต่ว่ามันมีชู้ออกไม่เป็นไรรับผมกอดผมกอดผ้าผมไม่ได้กอดคุณคุณอย่าคิดมากนะผมกอดตกลงกันได้ยังออะผมเดี๋ยวกอดกกนก่อน เพราะว่ามันเป็นการกอดผ้าไงคุณใส่ผ้าอยู่ไม่ต้องห่วงนะมันไม่เสียหายอะไรหรอก <c oughs> เอาเอาเนี้ยเอานี้เาขามากอดคอผมเ <c oughs> ือร์คนี้กอดคอไว้เออ <c oughs> อะให้วันเดียวน้องนุก๊กให้วันเดียววันนี้ <c oughs> หนึ่งสองสาม <c oughs> สี่ โอเคครับเวลาของความสุขนะครับก็จบอย่างรวดเร็วนะครับผมวันนี้นะครับเป็นตัวแทนทุกๆท่านนะครับถือโอกาสมอบวันวันเกิดไปแล้วนะครับให้เขาหยอกกันนะครับมาตรงกลางนุกวันนี้เอายาวๆหน่อยอุ้มอมท้องเหรอลูกเหมือนอุ้มท้องเลยไ เอท้อมันหนักเลยเขอส่งไม้ให้น้องๆนะครับปิดท้ายกันเองนะครับศิลปินก็วันนี้ผมเป็นคนปิดงานแล้วกันนะครับขอขอบพระคุณนะครับ FC ที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านทุกๆประเทศนะครับวันนี้ชมกันเยอะมากนะครับรวมๆกวอบ2 0 0 0นกว่าท่านนะครับขอบพระคุณนะครับเวลาของความสุขจบอย่างรวดเร็วนะครับ หวังว่าทุกๆงานพวกเราจะได้มาอุดหนุนกันแบบนี้นะครับสนับสนุนพวกเราแล้วก็รักกับพวกเรายัางงี้ไปตลอดไปนะครับขอบพระคุณ<ช>นะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับขอบพระคุณครับ